สวัสดีครับวันนี้มาเจอเจอกันเราที่ที่ช่องทีมงาน pansuttin กันอีกเช่นเคยนะวันนี้ วันนี้เราจะมาจัดเกมน้ำเต้าปูปลากันนะครับคนดูวันนี้เอางบมาที่ หมื่นห้าพัน บาทนะครับ วันนี้จะมาจัด bet ร้อยนะคนดู bet ร้อยนะคลิปจะไม่เพิ่ม bet จะไม่ ขยับ bet เด็ดขาดวันนี้เออคนดูขอ bet ร้อยมานะจัดให้น้ำเต้าปลาปูเต็มแผงสวยครับอุ้ย สวยดอกนี้อุ้ย อุ้ย หกหมุนคนดู คนดู เพิ่งเริ่มคลิปมาหกหมุนจ่ายมาดอกนี้หมื่นแปดร้อยหกสิบ เฮ้ยจ่ายไวจัด จ่ายมาไวจัดดอกนี้สวย โหจ่ายมาไวแบบนี้เต็มแผงอีกไหมกุ้งมาเต็มแผงอีกอุ้ยมาดีจัด อุ้ยมาดีจัดดอกนี้ ดอกนี้สองพันสี่เอาว่ะ เอาว่ะ เริ่มต้นคลิปได้สวยนะคนดูนะ เอาเรื่องจัด ขอตัวแพงมาอีกสักรอบสิอะไรต่อโอ้ยคิวไม่มา คิวไม่มาอุ้ย scatter มาอีกคนดู scatter มาอีกห้าสิบหมุน ทั้งปั่นนอกทั้งฟรีมาให้ว่ะเอาว่ะยาวไปครับคนดูดอกนี้ต้องยาวไป ใครไหม กุ้งปลามาสวยกุ้งปลามาสวยอะไรต่อกุ้งสวยครับ แต่ยังเบานะยังเบาอยู่ เออมา ขอหนักๆมาที เข้ามาแล้วจ่ายมันหนักๆปลามา ไหลไป combo ยาวๆไปคูณหกดอกนี้โหได้แค่คูณหกว่ะ ดอกนี้ได้แค่คูณหกอ่ะ สวย อีกที เบา กุ้งไหมโหกุ้งแถวแรกไม่มาถ้ากุ้งแถวแรกมานี่สวยเลยนะ ปลามาสวยครับ น้ำเต้าไหม เออพอได้ไหลต่อพอได้ไหลต่อหน่อย พอได้ไหลต่อหน่อยจังหวะนี้ พอได้ไหลต่อนะครับ กุ้งปลาน้ำเต้าน้ำเต้ากุ้งสวยปลามาสวย คิวมาไหม เออคิวยังมาให้วะเอาวะอุ้ยเอาทุนมาหมื่นห้าบวกมาแล้วนะหมื่นห้านะคนดูขึ้นมาสามหมื่นแล้วขึ้นมาสามหมื่นแล้วจังหวะนี้ อะไรไหลหน่อย ยังไง โอ้โห โอ้โหถือว่าเบานะคนดูเข้าฟรีมาจ่ายมาสามพัน แต่ว่าของฟรียังไงก็ได้ของฟรียังไงก็ได้ขอแก้ให้มาขอแก้จ่าย scatter ดอกนี้ยังไงขาดแค่ตัวเดียวโอ้โหไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะ ไหลมายาวๆเคมาสวยกุ้งไหมโหกุ้งไม่มากุ้งมาแถวแรกนี่แจ่มเลยนะ เออไหลยังเบาดอกนี้กุ้งมาสวย กุ้งมาดอกนี้สวยอะไรต่อเขียวๆอะไรไม่รู้เขียวๆมาสวย ปลามาแดงๆปลามาแดงๆหิวปลาเลยว่ะ หิวปลาเลยว่ะคนดูดอกนี้สี่พันหกหกสิบ เฮ้ยเอาเรื่องนะน้ำเต้าปูปลาวันนี้มาดีว่ะ วันนี้ถือว่ามาดีนะคนดูวายมาอีกสวยเจมา ไหลไป เคมาเต็มแผงไหลไปอีกอะไรไหมโอ้โหไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแต่ก็ได้อยู่ไม่มีอะไรแต่ก็ได้อยู่นะก้อนโตมา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทมา อีกยี่สิบห้าหมุนโอ้โห ห้าสิบหมุนบวกแล้วนะหมื่นหกนะคุณดูเอาทุนมาหมื่นห้าขึ้นมาสามหมื่นหกแล้วอ่ะ สวยจัด เออสวยจัดสวยจัด อย่างเงียบดิ กุ้งสวย น้ำเต้าโอ้โหไม่มีน้ำเต้าไม่มีน้ำเต้าไม่มีปูไม่มีปลาเลยว่ะไม่มีน้ำเต้าไม่มีปูไม่มีปลาฟรีไม่มาเลย bet ห้าสิบ bet ร้อยห้าสิบหมุน scatter มาทีเดียวเอง เอ้ยมาอีกแล้วบ่นปุ๊บมาปั๊บว่ะบ่นปุ๊บมาให้ปั๊บนะจังหวะนี้บ่นปุ๊บมาให้ปั๊บครับ จัดไป ยาวๆไหลยาวๆปลากุ้งน้ำเต้าสวย สวยครับไหลอีกขอหนักๆมามาหมุนนี้ หมุนนี้ไม้นี้ขอมาหนักๆปลามาเต็มแผงตรงนี้สวย กุ้งมาเต็มแผงดิโอ้โหกุ้งมาเต็มแผงไม่ได้เลยนะ กุ้งมาเต็มแผงไม่ได้เลยนะจังหวะนี้ กุ้งมาเต็มแผงไม่ได้นะจังหวะเนี้ย ยาวไปยาวไป เออไหลหน่อยไหลมาสวยๆหน่อยไหลมาสวยๆหน่อย ปลามาสวยครับ ยาวไป อุ้ยสามพันแล้วสามพันแล้วขอสักห้าพันไป ขอสักห้าพันไปคลิปนี้ถึงห้าหมื่นพอเลยนะ คลิปนี้ถึงห้าหมื่นพอเลยนะอามาสวยครับ เอเอเคมาโอ้ยเบาเบาเบาเอมาครับสวยครับ น้ำเต้ามาสวยครับ อุ้ยเอาวะ ถือว่าผ่านถือว่าผ่านถือว่าได้ห้าพันเจ็ดนะคนดูนะ หมุนนี้ห้าพันเจ็ดแล้วนะ ไหลๆมา โอ้โหอย่าอย่าอย่าหมุนทิ้งก็พออย่าหมุนทิ้งก็พอคุณดู เราขอมาหน่อยโอ้โหสามหมุนสุดท้ายหมุนทิ้งห้าพันแปดก็ถือว่าสวยอยู่ ก็ถือว่าได้อยู่นะ ห้าสิบหมุน scatter มาสองสองทีถือว่าถือว่าได้อยู่นะ กด เอ มั่งนี่เผื่อมันจะเข้าให้เราจะไม่ขยับ bet นะวันนี้เราจะจัด bet ร้อยอย่างเดียวนะ เราจะจัด bet ร้อยกันอย่างเดียวนะ เอ มาเต็มแผงเขียวๆเออเขียวๆอะไรไม่รู้แต่แต่แต่มาสองพันหกสวย แต่มาถือว่ามาถือว่ามาถือว่าผ่านถือว่าได้เอาว่ะน้ำเต้าปลาปูวันนี้ถือว่าใช้ได้ เอาทุนมาหมื่นห้าขึ้นมาสี่หมื่นสองแล้วสวยนะ ถือว่าใช้ได้นะคุณดูนะกุ้งมาไหม โหอย่า อย่าทำให้เราเสียใจดิ ขอมาหนักๆหน่อย บึมบึมบึมบัมมาให้อาเหราทีดี โอ้โหจัดไป auto หมุนเลยดีกว่า ลุ้นกันไปยาวๆ auto หมุนห้าสิบหมุนปลามาสวย น้ำเต้ามาเต็มแผงดอกนี้น้ำเต้ามาเต็มแผงครับคนดู เฮ้ยน้ำเต้ามาเต็มแผงจังหวะนี้หมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบสวยอยู่ว่ะดอกนี้ ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ครับ มาดอกนี้ยิ้มหวานเลยนะ ยิ้มหวานเลยนะโอ้โหเกินเป้าแล้ววันนี้ขอที่ห้าหมื่นขึ้นมาหกหมื่นหกหมื่นหนึ่งแล้วไหลดีอย่างนี้ยาวๆไปครับฟรีมาอีกดอกนี้สวย ฟรีมาดอกนี้สวยครับฟรีมาดอกนี้สวยครับ ฟรีมารอบนี้ขอมาหนักๆมาปังๆหน่อยดีขอมาหนักๆขอมาปังๆหน่อยดีเอ้ยสวย มาว่ะฟรีก็มารอบที่สามแล้วว่ะ จะ จะจะมาดูมารอดูกันว่ามันห้าสิบห้าสิบหมุนรอบแรกมา ฟรีสามรอบใช่ไหม อีกห้าสิบหมุนมาแล้วรอบหนึ่งรวมกันเป็นสี่รอบแล้วนะดูกันร้อยหมุนจะมากี่รอบนะฟรีนะ scatter ฟรีจะ มารวมกันกี่ครั้งกี่รอบมา ยาวไป กุ้งมาสวย ขอหนักๆขอปังๆดิขอหนักๆขอปังๆวันนี้ต้องเกิดวันนี้ต้องเกิดคลิปนี้ต้องเกิดอีก วันนี้ต้องเอาวันนี้ต้องเกิดครับกุ้งมากุ้งปลามาสวย ถ้าแตกแสนนี่ เอาเรื่องเลยนะคุณดูนะถ้าถึงแสนนี่เอาเรื่องเลยนะครับดอกนี้สวยกุ้งมา ขอกุ้งได้ไหม ขอกุ้งได้ไหมโหไม่มาก็ไม่ไม่มาก็ไม่เอาวะไม่มาก็ไม่เอาแต่เอาสามสามพันสอง สามพันสองสิบบาทเออ ไหลไปสวยๆไหลไปสวยๆครับจังหวะนี้ มันกำลังมากำลังจ่ายต้องอัดหน่อยมันกำลังมากำลังจ่ายต้องอัดหน่อยนะ กุ้งมาสวยครับจังหวะนี้ จังหวะนี้อีกหมื่นเก้าหนักๆหน่วงๆมาหนักๆหน่วงๆมา หนักๆหน่วงๆมาครับจังหวะนี้สวยไม้นี้ช่ำๆไม้นี้จุกๆครับไม้นี้ช่ำๆไม้นี้จุกๆสองหมื่นสี่แล้วคุณดู เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะคุณดูเอาเรื่องว่ะคุณดูจังหวะนี้ต้องมาจังหวะนี้ต้องเอาจังหวะนี้ต้องมาจังหวะนี้ต้องเอาแล้ว เราสัญญาแล้วนะคุณดูเราจะไม่อัดนะเราจะไม่อัดเราจะไม่อัดเราขอ bet ร้อยทั้งคลิปนะคุณดูนะ ถือว่าคุ้มอยู่นะ bet ร้อยนะวันนี้ ถือว่าไหลดีจะจัดไหลดีจะจัด ไหลดีจะจัดหัวใจหมดแล้วหัวใจหมดแล้วก็จบสิครับดอกนี้อีกสองหมื่นหกสองร้อยสิบบาทสวยจัดว่ะคุณดู ไหลไปอีกอีกสี่สิบสองหมุนเตมาสวย น้ำเต้ามาเต็มแผงเออปลามาไหมโหปลาไม่มาดอกนี้อีกสี่พันสี่เฮ้ยเกมนี้มาดีจัดว่ะน้ำเต้าปูปลาเนี่ย สวยว่ะ คลิปนี้เกิดคลิปนี้หนึ่งแสนไหมจะถึงแล้วนะคุณดูนะ ทุนมาหมื่นห้าเองนะวันนี้ กำไรบวกไปเท่าไหร่วะเนี่ยหมื่นห้าเก้าหมื่นอุ้ยหกหมื่นหกหมื่นกว่า หกหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นดิเจ็ดหมื่นกว่าเออสวย เอ้ยถ้าถ้าถ้าถึงแสนนี่บวกมาเลยนะเก้าหมื่นเลยนะคุณดูนะ ไม่ใช่ดิแปดหมื่นห้าดิ เออเรานี่คิดตกเลขนี่ตกเลขนี่คิดผิดคิดถูกเออสวย ไหลนอกก็มาว่ะคุณดูไหลนอกมาดีจะจัดเลยหกอุ้ยเก้าพันหกหกสิบว่ะพูดผิดพูดถูกแล้วจังหวะนี้ เออเห็นเลขเก้าเป็นเลขหกแล้วตาลายแล้วเกมมาดีเกมมาดีก็ตาลาย เอ้ยไหลมาขอฟรีสักรอบไหมโอ้ห้าสิบหมุนนี้มาฟรีรอบเดียวเองนะถือว่าน้อยนะรวมกันนะร้อยหมุน ร้อยหมุน scatter มาให้เรา เออกี่ทีวะสี่ทีเองนะ เออแต่ก็ว่าถือว่าได้นะคุณดูนะถือว่าได้นะปูมาตรงนี้สวยกุ้งมาไหม โอ้กุ้งไม่มา สามพันแปดจ่ายหนักจ่ายหน่วงอยู่นะตอนเนี้ยกุ้ง กุ้งปูปลาปลาปูกุ้งน้ำเต้าปูปลาสวยไม่รู้ไม่รู้อะไรแต่น้ำเต้าปูปลาแหละมาดีตอนนี้ ไหลดีจัดมาดีสุด โอ้โหเอาเรื่องว่ะคุณดู ทุนมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพันบาท ขึ้นมาหนึ่งแสนเก้าพัน วะ คลิปนี้เน้นๆคลิปนี้เน้นๆกำไรเก้าหมื่น เก้าหมื่นกว่าครับคุณดู เอ้ยบวกไปยับยับบวกไปปังๆนะน้ำเต้าปูปลานะ ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้อาเราด้วยนะครับใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์ขอเกมเข้ามาได้นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณดู